ไผสิได้หลายกว่ากันปลากับหนู
ไว้ด้วยหลาย
แม่นอยู่บ่ ยามไว้แต่ใส่ไว้แต่มื้อคืนยังบ่ไปเอาอยู่
เอาเธอเบิ่งโลดข่อยมาตัว
นับตัวเลยนับตัวเลย โอ้โหจิรุนได้อีบ่นั่น
โอ้มันป่ายังวะ
โอ้ได้อีบ่จิรุน
ไปเบิ่งกันนะ โอ้โห บ่ได้ปลาแซลมอนมันมาแต่ไสนี่ลงโคกบ่ปลาแซลมอนหายังมาอยู่หน้า
ปลาแซลมอนก็มีบ่วะมันแม่นยามมันอยู่บ่นี่สงสัยมันหลงฤดูบ่ เร็วๆเร็วอ้ายหิวแล้วนี่
ไปเดี๋ยวไปแล้วเซฟไปกิน
ไปไปเรียนไป
ว้าว
โอ้
ไอ้กบไอ้กบตื่นตื่น
กบกบตื่นตื่น
ตื่นตื่น
ตื่นตื่นเร็ว
มาถ่ายเลย
บ่ถ่ายได้ใส่เกือบก่อน
เซฟ
เซฟเพชรปลาแซลมอนข่อยกินแน่ข่อยตกได้จักมันมาได้ใส่
จักมันตกได้ยังไงเสียบข่อยบ่เคยพ้อเคยเห็น
โอ้คือได้แนวดีใช่ปะโอ้ยแซ่บแท้มือนี่ ไปเฮา สวัสดีครับพวกผมเชฟเรียว Channel ครับผมมื้อนี้เราก็มาพ้อกันอีกแล้วครับผมมื้อนี้เราก็สิพาทุกคนมาเฮ็ดเมนูยำปลาแซลมอนครับผมวัตถุดิบหลักเฮาคือปลาแซลมอนครับ
หาได้ย้อนข่อย
สุดยอดรุ่น
ปลาแซลมอนหยังมายามนี่
เครื่องปรุงครับปลาครับ น้ำตาลปี๊บครับ พริกครับ บักนาวครับและที่ขาดบ่ได้ปลาร้าแม่บุญล้ำครับขั้นตอนแรกเขากะตำพริกก่อนเลยเด้อครับตำเลย พริกครับใส่เลย
หน่วย เศร้ากว่าหน่วยด้วย
ตำไปเด้งไปครับผม
ขี้เสียบดากเลยรุ่นนี้
นี่แหละครับพอตำบ่ต้องตำละเอียดครับเพราะว่าใส่พริกหลายเดี๋ยวมันเผ็ดต่อไปตามด้วยน้ำตาลปี๊บครับใส่เลยเบิดเลย ต่อไปตามด้วยปลาครับใส่เลย
โอ้โหแล้ว
น้ำปลาครับโอ้ บักนาว ใส่เลย ที่มีขี้มือเข้มๆปนเล็กน้อยนะครับ
สิล่ะโซฟา
นี่นะครับและที่ขาดบ่ได้ปลาร้าสะอาดปลาร้าแม่บุญล้ำครับผมก่อนจะใส่เขาต้องเขย่าให้เข้ากันก่อนด้วยครับเขย่าเลย ใส่เลยครับ คลุกเข้าเข้ากันครับคลุกเลย นี่แหละครับพอเราปรุงเรียบร้อยแล้วเราก็ใส่เลยนะครับเทเลย นี่แหละครับหน้าตากะสิออกมาเป็นประมาณนี้เด้อครับพร้อมเสิร์ฟครับผม พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
หิวแล้วเว้ย เดี๋ยวครับเราก็มากินกันเลยครับ
สด
ปลาแดกเข้มข้นครับเชฟ
นะครับ เอาเลย
อืม อืม
โอ้แซ่บ
เข้มข้น
อร่อยหอม
มันสุดยอดแบบนี้นี่เอง
อืม
หอมเนาะ เข้มข้นว่ะปลาแดก
สุดยอดเลย
สดอีกคำเลย
งามไม่ปรุงไร
หน่อยแม่เด้ ตัวได้บ่น้อ มาเติมนะ
ตลก
นะครับผู้ใดสนใจปลาร้าแม่บุญล้ำกะหาซื้อได้ตามเซเว่นหรือแมคโครโลตัสตามสาขาทั่วไปเด้อครับหาซื้อได้ง่ายแห้งครับ มีจำหน่ายแล้วซุมื้อนี้ไป กินต่อครับผมบ่ต้องเว้าหลาย แซ่บ
นัวแห้ง
ครับนี่นะครับผู้ใดมักผู้ใดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อๆไปด้วยครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาเพียงส่ำนี้นะครับสวัสดีครับ โอ้ย
หัวแห้งว่ะ
งอวะ
แซ่บ แซ่บดีว่ะ
อยู่ต่อเลยพี่น้อง ไปกินซาเก็บไปกินซาเก็บ
แซ่บเว้ยไปโน่น